สวัสดีทุกคน วันนี้เค้าจะพามาดูน้ำตกในเกมความลับของน้ำตกในเกมซากุระเนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะไปดูกันเลย ความลับอันแรกเนาะก็คือ เอ้ย มีความลับด้วยทุกคน นี่ ถ้าเรามาตรงนี้แล้วเราใช้แบบนี้ เนี่ยทุกคนดูดีๆนะ มันจะเป็นน้ำอีกชั้นหนึ่งเนี่ย เออ เนี่ยน้ำตกอันนี้มันจะเป็นน้ำอีกชั้นหนึ่งเลยอ่ะ เนี่ย เป็นน้ำเลยเนาะ เนี่ยข้างบนก็มีน้ำอยู่เดี๋ยวแล้วข้างล่างก็มีอีก นี่ก็เป็นความลับของมันเลยเนาะ พอเราร่วงก็ เหมือนเดิม หลบพรม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย